สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 21 เดือน 3 ปี 65 ครับ ก่อนมาชมของวันที่ 21 เราไปชมของวันที่ 18 ก่อนนะครับ ผลของวันที่ 18 ที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่น 4 5 แล้วก็ 9 ครับวิ่งลูดที่ 4 นะครับ ใครวิ่งลูดที่ 4 เนาะเมื่อวานนี้ไอ้วันที่ 18 ก็เข้าเพราะว่าหวยลาวพัฒนาออก 79 76 42ครับ79 76 42 ครับ เชฟหนุ่มให้วิ่งลูดที่ 4 ก็ 42 แต่จับคู่ให้ก็คือ 43 45 49 ดูมันออก 42 ก็น่าเสียใจเนาะน่าเสียดาย แต่ชุด 3 ตัวบนออก 6 42 ส่วนชุด 2 ตัวหน้าก็ออก 76 เนาะ 76 ส่วน 97 ก็เป็น 2 ตัวล่างของชุด 6 ตัวเชฟหนุ่มก็ให้เข้าครับ 97 79 เนาะ 79 97 ก็ยัง 4 ตัว 4 ลูกวิ่งลูด 4 เข้าเด่น 9 ก็ยังเข้าอยู่ครับ 79 เนาะ ใครตามก็น่าจะ ไม่ผิดหวังเนาะก็ส่วนวันนี้วิ่งลูดที่ 4 ก็เข้านะครับ วิ่งลูดตัววิ่งลูดเข้านะครับ 4 วิ่งลูดที่ 4 ก็ออก 42 เนาะแต่เชฟหนุ่มจับคู่ให้ 43 ดูที่ผิดแต้มเดียว ไม่เป็นการเสียเวลามาชมของวันนี้กันต่อเลยครับ วันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 เด่น จัดชุดให้ที่ เด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่นที่ 3 นะครับ 3 5 แล้วก็ 8 นะครับ 3 5 แล้วก็ 8 นะครับ มาจากชุด วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูด ที่ 8 นะครับ วันนี้ วิ่งลูดที่ 8 ก็จะมีนะครับ 3 วิ่งลูดที่ 8 จากชุดให้ 3 ชุดเด่นนะครับ ก็จะเป็น 3 5 3 8 แล้วก็ 3 9 นะครับ ส่วน 5 ก็จะมี 5 6 5 7 แล้วก็ 5 8 นะครับ ส่วน 8 ก็จะมี 8 1 8 3 แล้วก็ 8 9 นะครับ วิ่งลูดที่ 8 นะครับ วันนี้ วิ่งลูดที่ 8 นะครับ วิ่งลูดที่ 8 ชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมี 3 3 5 5 แล้วก็ 8 8 นะครับ ส่วนจัดชุดให้ชุด 3 ตัวเนาะ3 ตัวบนเนาะ ชุด 3 ตัวบน ก็จะมีนะครับ 388 นะครับ แล้วก็ 835 แล้วก็ตามด้วย 557 นะครับ ก็ลองดูเนาะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะงวดนี้วิ่งลูดที่ 8 นะครับ 8 มั่นใจ ใน 8 โอเคครับ คลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดเยอะเหลือเกิน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดินทางไปไหนก็ด้วยความปลอดภัยครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับ เอ้ยหวยลาวนะครับ สวัสดีครับผม